นี่สวัสดี นี่ เอะ
ดูมันแกะลูกบิดออกอีกไหมแกะออกจากลูกบิดอีกไหม
no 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 ไม่เอ้ย
ใครเอามา ป้าน้อย โอ้ขอบคุณครับแม่
เออ เออเออ นี่รถหลัง
น้อยมาจากไหนมาตอนไหน
นี่ไม่ใช่รถหลังธรรมดาแต่เป็นรถหลังติดอาวุธเยอะมาก ชี
อืม
ใบลัด ตัดตัดตัด
ปิดน้ำหรือยัง
เอ๊ะ น้อย เงี้ยเก็บอาวุธไปต่อ ได้ข่าวว่ามีไอ้นี่อยู่ด้วยนี่แรกแนบฮึ แต่ว่าอยู่ที่ไหนกันเนี่ย มาก็แล้ว เฮ้ยเชียงเอะ อือ เลวิแรกนี้แหละจบแล้วแต่ว่ายังไม่จบเดี๋ยวเราสู้อะไรก่อนจบ นี่คือร้านสุดท้ายเรา SKIBIDI ไม่รู้นะมีแค่สองตอนเอง แล้วว่าเราจะไปทำแบบว่าการ์ตูนนะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะแบบสั้นมาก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 ที่สุด เลยนะ เล่นไปตามแบบว่าการ์ตูนแบบมีตัวสติ๊กแมนแบบเป็นตอนเป็นตอนนะ ประมาณนั่นแหละ แล้วเราก็จะทำเป็นร้อยล้านเลยนะ ไอ้นั่นน่ะเราจะไม่มีวัน ทำให้มันจบ จนกว่าเราจะเป็นตัวใหญ่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะ จบ